สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้ขึ้นมา ดักคันด้านบนครับ ดักระยะเบิมนะ ข้างล่างก็ตัดก้นตัดแนวไว้แล้ว เดินมาเปิดหน้าดินครับ เปิดให้ได้ระดับเบิมครับเดี๋ยวลงไปด้านล่างก็ ดึงสโลปแล้วก็ตกแต่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้อง ด้านนี้ดิน ดินนี่เอามาด้านนี้ด้านเดียวเยอะที่สุดเลยนะนะครับ นู่นนะเขาจะดันไปนู่นนะคันหญ้าเขียวๆเห็นไหมพี่น้องนู่นนะ เดี๋ยวผมเปิดแนวเปิดแนวเบิร์มแนวปากบ่อไว้ด้านล่างครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เปียกไม่อยู่นี่เดี๋ยวยุ่งเลยไม่มีคนช่วยนะครับ ไม่มีคนช่วยทอยดินนี่แย่เลย โอ้ บุงกีเกือบชนกันครับโอ้เกือบเกิดอุบัติเหตุครับ ไม่ใช่ไม่เคยชนกันนะบุงกีเคยครับเคยชนนะแต่ว่ามันชนไม่แรงหรอก ก็รู้จังหวะระยะชะลอพอดีระยะเบรกพอดีก็ สะกิดกันนิดเดียวครับ <laughs> ต้องระวังต้องระวังครับ นี่แหละครับมองไปมุมด้านล่างพี่น้องน้ำเต็มเลยนะ ทีแรกนี่นึกว่าจะทำไม่ได้แล้วทีแรกโอ้โห นึกว่าจะเป็นน้ำซึมน้ำอะไรที่ไหนได้ครับ มันเป็นน้ำแค่ในแปลงแค่นั้นเอง พอเราสูบออกแล้วเราขุดก็ไม่มีน้ำออกนะนะครับ มีแค่น้ำในแปลงเราดันออกไปข้างนอกหมดแล้ว ข้างในไม่มีน้ำเข้าได้แล้วทำงานง่ายแล้วครับ เราก็ต้องมีการวางแผนของเราไว้ด้วยนะครับ วางแผนช่วยกันครับสามคน เดี๋ยวเลี้ยวรถก่อน ค้ำเลี้ยวเลยนะ ยานเปียกก็ทอยคนเดียวครับฝั่งนู้นด้านหลัง โยนดินไปคันเห็นไหมพี่น้อง คันเขียวๆนี่เห็นไหมนี่นี่ตรงปลายบุ้งกีตรงฟันนี่นะครับ ดินก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะไม่ถึงไม่เป็นไรเขาว่างั้นนะครับ ไม่ถึงไม่เป็นไรครับ อันนี้คือหลังคันนะพี่น้องดูดิ เขาเอาดินมาด้านนี้ด้านเดียวอ่ะ สามด้านก็แค่แค่เอาให้ให้มันได้คันก็พอนะสามด้าน ที่เหลือในบ่อนี่ เพื่อนๆลองคิดดูบ่อขนาดนี้นะครับนี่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  บ่อขนาดนี้ทอยดินมาฝั่งนี้ฝั่งเดียวหมดนะพี่น้องนะครับนี่ บ่อเราก็ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว อยู่ด้านบนอย่างนี้นี่จะเสียวๆหน่อยพี่น้อง จะหวาดเสียวหน่อยนะครับแต่ถ้าดินแข็งไม่กลัวนะครับดินแข็งนี่ไม่ต้องกลัวเลย ไม่มีสไลด์ไม่มีนี่หรอก มีแต่แน่นครับดินแบบนี้ดินแบบนี้แน่นแน่นดีมากนะ นู่นแหละทอยไปนู่นแหละตามอาจารย์เปียกไปฝั่งนู้นเลยเพื่อนๆ ทอยเปิดให้มันเห็นก่อนนะครับ เปิดปากบ่อเปิดแนวมือให้มันเห็นรูปร่างก่อน ไม่รู้ว่าเบิร์มเสมอหรือเปล่านะเดี๋ยวลงไปด้านล่างก็ค่อยไล่อีกทีหนึ่งครับ ค่อยไล่ระดับอีกรอบนึงนะ ไม่มีปัญหาไม่ยากครับ โอ้ข้างล่างปลาช่อนตัวเบอเร่อเลยในบ่อครับผมมองเห็นนะไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นไหมนะ ผมมองเห็นตัวหนึ่งครับเห็นว่ายอยู่ ผมว่าแล้วผมเห็นมันผุดหลายทีอยู่นะปลาช่อนครับ ปลาช่อนนี่เขาเสือก กระเสือกกระสนเข้ามาได้นะ ปลาอย่างอื่นไปไม่ได้ครับปลาช่อนนี่ ปลาบืนปลาบืนครับแถวบ้านเรียกปลาบืน โยนดินเข้าไปมุมนู้นเลยก่อนพี่น้อง พอเต็มแล้วก็ค่อยไล่ออกมาด้านนี้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ให้เพื่อนๆรับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะลงไปดึงสโลปนะครับ หรือว่าเราจะทำอะไรก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปนะพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ